ตกได้ตกดีแต่ว่าฝนแหม ซื้อแนวกินแล้วแล้วพี่น้อง ว่าหนึ่งหั้นคือจั่งหิวข้าวพอทนอยู่ ฮอมสิแล้วหิวข้าวแหม โว้ย ก็เลยซื้อข้าวจี่เนาะ ซื้อข้าวจี่สิไปกินกับซี้นหลอดอยู่เรือน <laughs> ความแต่สิย่างข้ามถนน ความแต่สิย่างข้ามหนทางเนาะ ให้รถใหญ่เพิ่นไปเสียก่อน คือหลายแท้ว่ารถแหม ย้านเพิ่นบ่เห็นเราเนาะ ย้านเพิ่นเหยียบเราเนาะ โอ๊ย เสียงนกแหมพี่น้อง มีความรู้สึกว่าเกิบเปียกเดะ แนวใส่เกิบผ้าใบเนาะ เกิบเปียกฝนตกฝนลง เห็นค้อยนี่ย้านแท้เดะสาวตุ้ม เพราะว่าเคยมื่นค้อยล้มจนขาหักเนาะ เห็นแล้วก็คิดย้านคิดย้านพี่น้อง ซื้อแนวกินแล้วแล้วสิเมียบ้าน หิวเหี่ยบาดเนี่ย หิวเหี่ยก็เลยซื้อข้าวจี่ สิไปกินกับซี้นหลอด อย่างหนาวพี่น้องเอ้ย มีความรู้สึกว่าเกิบเปียก ต้องฟ้าวจ้ำ ฟ้าวจ้ำเมียบ้านแหล้วเนาะ ไปนั่งกินข้าวอยู่หม้องอุ่นอุ่น นี่มาพี่น้องเข้ามาเบิ่งชีวิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ การใช้ชีวิตของคนไทยในต่างแดนเนาะ บ่ได้เป็นคุณนายนั่งท่าผัวไปหาเงินหาทองมาป่อนใส่มือเดะ สู้เองเดะ บ่สู้ก็บ่ได้กินเดะ สาวตุ้มนี่ก็เป็นหนึ่งในจำนวนคนไทยในต่างแดนเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินหาใช้หาจ่ายหาเก็บหากำ หาปันพี่ปันน้อง ให้รางวัลเจ้าของบ้างเป็นบาง เวลา ย่างกายเรือนเจ้าของเด้ สิล่วงไปทางอื่น สิล่วงพาพี่น้องมาเบิ่ง ฝนมันตกแฮงมันมีลม มาเทื่อมีลูกนกตกลงมาเนาะ สาวตุ้มก็สิได้ช่วยด้วยเธอนะย้านแมวกัด เบิ่งลูกนกแถวนี้เนาะหาเทื่อมันตกลงมาแถวห้างแถวหยังจั่งซี้ แมวมัน มันมีแมวโพงนะแมวโพงแมวเป่าเด้ สิมา เอาลูกนกเนาะ สาวตุ้มต้องทำการช่วยด้วย อันเทื่อมันตกลงมาเราก็สิเอามันไป อนุบาลไว้เพราะมันมีขนเพราะมันบินได้สาวตุ้มจั่งสิปล่อยเธอ ก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เป็นเวลาหลายปีมาแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวตุ้มสิบ่ไปหม้องนี้ดอก มันมีขี้จื้น รู้จักอยู่บ่ขี้จื้น ฝนมันตก ดินมันก็เปียก มันก็เป็นขี้จื้นเนาะ บ่มีบ่มีนกตกลงมา มีแต่ นกตัวใหญ่แล้วเนาะ เธอก็บินได้แล้วบินเก่งแล้ว แปลว่า สาวตุ้มหลุดพ้นภารกิจเนาะ บ่ต้องมานำหานกนะ ขอบคุณเจ็ดสิบห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง มื้อนี้มันบ่มีแดดเนาะ เบิ่งเด้อสิย่างไปพี่น้องเบิ่งมันบ่มีแดดดอกไม้มันก็บ่บาน นี่ดอกไม้น้อยๆจั่งซี้ มันก็บ่บาน เพราะว่ามันต้องการแดดเนาะ หม้องนี้ล่ะสาวตุ้มเอาสาดมาปูนั่งพี่น้อง ยามมันร้อนร้อน ลงไปเพราะว่า หญ้ามันเปียกบัดนี้มันก็สิเปียกเกิบ สาวตุ้มน่ะมีความรู้สึกว่า เกิบเปียกแล้ว เก้าสิบ เก้าสิบห้าล้านดวงใจได้ยินเสียงนกอยู่นี่ เพราะว่าเมื่อวานนี่สาวตุ้มอยู่เทิงเรือนสาวตุ้มส่องลงมานี่ก็ได้ยินเสียงมันกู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 อยู่เนาะ คิดว่ามันต้องมีรังอยู่นี่นะ เก้าสิบห้าล้านดวงใจมาให้มันพอร้อยสาวตุ้มก็สิลงดอก อำลาพาจาก การนำเสนอชีวิตในต่างแดนของคนไทยเนาะ เนี่ยพี่น้องมันเป็นขี้จื้น บูเข้าไปบ่ได้ดอกเกิบสกปรกสกเปียน ดอกไม้ดอกตอกก็เต็มเนาะมันก็อยากเกิด เสียงนกน้อยนกจิบนก อิหยังก็แซวแซวแหล้วเนาะเธอหนาวเนาะพี่น้อง ใบไม้พวมสิงอกพะเยาะแพะแยะ มันก็อยู่แต่ส่ำนี้มันสิไปไสล่ะบัดเนี่ยไปบ่ได้ อันนี้ผักเม็กพี่น้อง พุ่นสาวตุ้มได้ยินเสียงมันกู้กู้อยู่ ลมกรรโชกก็เซาแล้วล่ะคือสิบ่มีอั่นรังนกตกลงมาดอก หรือว่านกน้อยมันท่ากินนำแม่มันก็สิบ่ตกลงมาล่ะตั่วเนาะคันมีก็สิตก เพราะว่าแมวต้องเอาไปกินแท้ๆนะ หรือบ่ซั้นก็นกนำกันนั่นล่ะซุมมันกินสัตว์เป็นอาหารเนาะ ก็สิเอาเธอไปกินเนาะนกน้อย สาวตุ้มก็สิปฏิบัติจั่งซี้ล่ะ เอานกไปเลี้ยงหลายโตแล้วก็ปล่อยยามมันมีปีกมีขนแล้วก็ปล่อยมันไปป๊าดได้ร้อยสี่คนเนาะ ชีวิตในต่างแดนพี่น้อง ย่างลงคันไดปากคาบดินซะนะต้องเบิ่งดีๆเดะ นี่ล่ะ ฝนตกก็ต้องไปหา ของตลาดเนาะ เฮ้ยเนาะ พี่น้อง ขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งสาวตุ้ม บ้านตะแย ชีวิตในต่างแดน เกือบเปียกแล้วเบิ่งทรง เพราะว่าฝนตกเนาะ สาวตุ้มก็มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วเทิงหิวข้าวพี่น้อง คันยูอันบักใหญ่หนึ่งงับก็บ่ได้บ่ลง สิงับคันยูสิเข้าในบ้านแล้ว เอ่อ งับบ่ได้เพราะว่ามันคันยูใหญ่เนาะก็สิขยับเขยื้อนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สาวตุ้มต้องขออภัย งับบ่ได้จักเทื่อคันยูนี่มันใหญ่ เอาทั่งเข้าไปในง่ามขานี่แหละ <laughs> ถูกหยังก็ให้มันถูกเนาะ งับได้แล้วก็สิกำคันยูเนาะ ผู้ใดออกไปไสมื้อนี้ก็ต้องถือคันยูเด้อ เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นว่าฝนจะตกนะคะคุณนายว่าซั่น ถ้าหากเธอไม่มีคันยูแล้วเธอจะเปียกฝนได้ว่าซั่น เปียกฝนแล้วก็จะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ต้องมารักษาปัวกันอีกว่าซั่น นะคะ ขอบคุณนั่นร้อยสี่ล้านดวงใจบางหนึ่งหันตอนนี้เหลือห้าสิบหกเนาะ ที่เขามาเบิ่งชีวิตสาวตุ้มโอ้ย กระเป๋ากระลุดบาฮามันนี่จะแม่นคักจังวะ พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าปีหน้าปีฮื้อพุ่นล่ะพี่น้องจั่งสิเอาภาพมาสู่เบิ่งอีกสำหรับมื้อนี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว สิเข้าเรือนเข้าซาน เข้าบ่อนอยู่บ่อนเซาไปหากินข้าวกินปลาและหิวเนาะ พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับรับชมปลาควานปลาควาน <laughs> สาวตุ้มไปซื้อของไปซื้อไก่ซื้อซี้นซื้อสึก หิวข้าวบัดนี้ ซื้อข้าวจี่มาสิเอาไปกินกับซี้นโลดแห้ง สิเมียบ้านแล้วปลาควานเอ๋ย ฮอดหน้าบ้านแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ไขประตูป่องเอี้ยมเข้าไปเนาะ ประตูป่องเอี้ยมก็อยู่บ่นี่เนาะ สาวตุ้มก็สิไขป่องเอี้ยมโอ๊ยฝนตกเนาะคันยูก็ งับบ่ลงเนาะ งับบ่ลงมานี่ก็กุมแข้งแง่งแข้งแง่งอยู่ปลาควาน ขึ้นแล้วบ่ปลาควานน่ะ กดรหัสเข้าบ้านเลยเด้ป้องเอี่ยมก็ดังตีดเลยเธอว่าเข้ามาได้เธอว่า เข้ามาได้สาวตุ้มก็เข้ามาในบ้าน เออหนาวเสียวเกิบกับเปียกเบิ่งส่ง สาวตุ้มก็สิขึ้น ขึ้นลิฟต์เด้บ่ย่างเด้เมีย หิวข้าวเมียฮอดเรือนนี่ก็สิ เมียฮอดเรือนนี่ก็สิกินข้าวจี่เด้ ตอนแรกว่าสิกินนั่น ข้าวกับปิ้งซี้น มานี่ เปลี่ยนใจ สิกินข้าวจี่กับซี้นหลอด ขอบคุณนั่นนิ้วโป้งปากควนเด้อ เข้ามาในลิฟต์นี่คันมันสิมีคลื่นหรือบ่มีแต่เก่ามันบ่มีคลื่น มาในลิฟต์สิเมียเฮียนเนาะห้าสิบเก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆ เอ้ยสาวตุ้มนี่ มื้อนี่ภาระข้างนอกเศร้าล่ะเศร้าออกไปล่ะ เมื่อฮอดเฮือนก็สิ กินข้าวหาเบิ่งให้คลิปให้หมู่เฮ็ดคลิปให้เจ้าของแหน่ ปะควรสิขึ้นไลฟ์อีกบ่นี่บ้านเฮามันสองทุ่มแล้ว โอ้บ่อันนี้เว้ย มีคลื่นอยู่เว้ยจนว่าออกจากปองประตู อืม ฮอดเฮียนพี่น้อง คันอยู่กะถาแต่สิกลางเด้ ฮอดเฮียนแล้วบัดก็สิไขกุญแจ บ้านเลขที่สาวตุ้มกับบ้านเลขที่สิบสี่ค่ะพี่น้อง ปะควรบ้านสาวตุ้มบ้านเลขที่สิบสี่ มักสี่เนาะ ไขประตู หิวข้าวอยู่แรง ไขประตูก่อนปะควรจังสิปรุงจังสิว่างจังสิว่า ประตูก็สองชั้นล็อกตรงนี้ ย่านสิขโมยซอยซกเนาะ มือมันเปียกเนาะมันก็ได้เมือนตะรวยตะลาย เกือบกับเปียกคือกันนี่ละเฮือนสาวตุ้ม เสียวคันยูเข้าไปไว้ในเฮือนเพราะว่าย่านคนลักเนาะ คันยูมันใหญ่เนาะคันคนลักแล้ว มันก็สิบ่มีคันยูใส่เนาะ เอามาไว้ในห้องน้ำ เฮ้ยคันยูสาวตุ้มมันใหญ่ สิไปดังไฟฟิงบาด นั่นน่ะ กองไฟสาวตุ้ม ดังไฟฟิงให้มันควนอูบเอาอยู่ในนี้เพราะว่าสาวตุ้มนะ ปิดเครื่องทำความร้อนแล้วเพราะว่าอาทิตย์บางหันมันร้อนเนาะ วันนี้ก็ปิดเครื่องทำความร้อน พอปิดเครื่องทำความร้อนหนาวบาดนี้ หนาวเราสิไปเปิดอีกมันสิใช้พลังงานไฟฟ้าหลาย ก็เลยสิเปิดก็เลยสิดังไฟฝิงพี่น้อง ดังไฟฝิง เอามันจังบ่เปียงไฟฟ้า หอดเฮียนเลยเด้สิกินข้าวได้บ้านปะกวน ปะกวนได้กินข้าวก็หยัง เคี่ยวหมากหรอบ่ สาวตุ่มบ่ใส่ปูนหลายเด้อเคี่ยวหมากเพราะว่า มันปูนสิกินปากเนาะปากบางมาเช้านี่สดข้าวต้มเนาะ ซดข้าวต้มบะนี่มันฮ้อนบะนี่ เอ้ยลวกปากซะแล้ว ลวกปากมันได้สิเคี่ยวหมากได้บะเนี่ยปูนสิกินปากเศร้าไว้สักก่อนตัวเนาะ ขยุกขยิกเด้อเพราะว่าสาวตุ้มถอดถุงเท้าเพราะว่าถุงเท้ามันเปียก โอ้ย ท่องเที่ยวทั่วไทยนี่สาวตุ้มบ่ทันได้ไปหาเจ้าได้จือได้อยู่ว่าเจ้าเขามามื้อนั้นเนาะ แต่ว่าไปแล้วไปแล้วมันไปไปจักไปตกช่องผู้ใดล่ะเบิ่งเด้อสิกดเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะสั่นให้มันแล้วมันทั่วท่องเที่ยวทั่วไทย สาวตุ้มจือเจ้าได้อยู่แต่ว่า สาวตุ้มบ่ได้ไปหาเนาะ มื้อนี้ล่ะสิไปหาเจ้าฮอดบ้านฮอดซอง มื้อนั้นเจ้าเขามาแต่ว่าสาวตุ้มก็ เขาไปหาอยู่ เขียนว่าจังไหน Travel Travel Thailand หกเจ็ด สามห้าท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวว่าสันเบิ่งเด้อสาวตุ้มสิเขียนอย่าฝ่าหนีไปไสเด้อสาวตุ้มเบิ่งอยู่ในจอโทรทัศน์เจ้าเนี่ย เขียนบ่เป็นเด้ภาษาอังกฤษอ่ะ บัวหลวงสวัสดีพี่นางบัวหลวงเจ้าอย่าฝ่าหนีเด้อพ่อตู้ ท่าแว่นนั่น เพราะว่าสาวตุ้มเขียนบ่ได้เด้ ภาษาอังกฤษอ่ะ สาวตุ้มบ่มีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเด้ หกเจ็ดสามห้าวัติซื้อเจ้า เออถูกต้องแล้วมาพ่อมองพ่อบอล ป๊าดของเจ้ามันหกหมื่นเลยเลยได้พ่อตู้ โอ้สองหมื่นพุระเจ้าบ่แม่นคนน้อยๆตัวสนะคนบักใหญ่โคโลหุ่นตัวเนี่ย เออ ข่อยสิกระซับความสัมพันธ์ทำไมตีกับเจ้าเด้อพ่อตู้เด้อ มาเบิ่งบ่าวเมียเผลอน้ำเจ้านี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ยักบาทก่อน หมอดเสียงไว้มันสิเข้าโทรทัศน์ข่อยมันสิผิดสังเกตเพิ่นเพิ่นสิจับ จกตับกินบีตีหึง สวัสดีจ้าสาวตุ้มมาสั่นสาวตุ้มคนงามมาสั่นอายเสน่ห์สวัสดีอายเสน่ห์สวัสดีพี่นางบัวหลวงมาน้ำกันต้องต่อต้องต่อยน้ำก้นกันมาแบบติดติดหายใจลดต้นข้อเนาะเจ้าสองคน เบิ่งนี่เฮือนข่อยมันบ่มีศาสตร์ ข่อยก็เอาหนังควายแล้วมาปูหนังงัวบ้านเฮาแล้วมาปู เออโอ้ยหนาวไหมพี่น้องสาวตุ้มนะ พระบาทสาวตุ้มมันเปียกเพราะว่าสาวตุ้มไปถือฝนมาเนาะ ป้าควรเพิ่นว่าสวัสดีบัวหลวงว่าซั่นนะคะป้าควรเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะเสน่ห์ว่าซั่นนะคะ ป้าดพ่อใหญ่ท่าแว่นนี่เราบ่แม่น อุจจาระอุจจาระเด้ เราไปเบิ่งหมอลำเสียงมีหกพุ้นนะ เปิดข่อยกำลังเบิ่งสาวตุ้มกำลังเบิ่งให้เจ้าเด้อประตู นี่เด้ไปซื้อ แนวกินมาหิวข้าวบัดนี้พี่น้อง ตอนที่แรกว่าสิลงล่าเดี๋ยวเด้พอดีป้าควรมากก็เลยว่ามาป้าควร เนี่ยสาวตุ้มซื้อข้าวจีมา สิมากินกับสิ้นหลอดแห้ง น้ำมาหยังเด้ตาเสน่ห์ว่าสั่นโอ้ยให้เราน้ำกลนแน่พี่นางเราบ่คิดสวงเจ้ากลางที่กลางทางดอก <laughs> ย่างน้ำก้นต่อยต่อยอืมผัวยางน้ำก้นนั่นละมันดีแล้วใครเขาไปจิลิกจากหลอกข้างนอกอันล่ะเขาไปจิลิกจากหลอกข้างนอกบ่เสียแต่ผัวได้เสียเงินเสียค่ำเขาจะเอาเงินอยู่เฮือนเฮาไขอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทรศัพท์เฮียเขาจะเอาเงินอยู่เฮือนเฮาผุนได้ไปตอนผู้สาวน่ะปะอันพี่นางให้เรามาน้ำโลดเราบ่ขอกินนมดอก <laughs> ฮ้อนปานนี้ยังว่าหนาวอู้ยจะเป็นหนาวพี่นางบัวหลวงเอ้ยสาวตุ้มน่ะมึงเนี่ยใส่เกือบไปว่าหันนี่มันเปียกเปียกเปียกถุงเท้าเปียกเพราะว่าสาวตุ้มใส่เกือบผ้าใบมานี่ตีนเย็นมามันหอยไข่นะคะโอ้ยจะมันอาจแห้งปักกระตูซุ่มมูเจ้านั่นคนข้างบ้านข้างซองก็ได้ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะฮ้อนปานนี้ยังว่าหนาวอุ้ยหนาวหนาวหนาวพี่นางบัวหลวงมือสาวตุ้มเย็นแดงมือแดงเบิดนิ้วแดงเบิดว่าหันเพราะว่าสาวตุ้มถือโทรศัพท์เนาะบ่ได้เอามือจกทงนะป้าควนพันว่า love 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 เด้อวัสันนะคะคาราบาวนะคะป้าควนหัวแต่หัวแตนหัวดีดีป้าควนนี่จักหัวเอียงมาหอนเพื่อนสาวตุ้มหัวโลดหัวแต่หัวแตนป้าควนฮ้อนนั่นแหล้วบ้านเฮาแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์มันหนาวเนาะได้สิบห้านาทีแล้วเด้สาวตุ้มก็สิอ่านอวยเด้เพราะว่าหิวข้าวเด้ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงกับเจ็ดนาทีเนาะว่าดีครับป้าควรนี่ป๊าดหมอลำเสียงไม่หกพนโยนแอวไหมปฏิโทษมาคักเถอะเนี่ยเบิงหมอลำบ้านนั่นท่องเที่ยวทั่วไทยเนาะป้าควรคนหมานเมนอยู่แล้วจะเป็นหมานคักว่าเฮ็ดแน่เดี๋ยวเราสมาหมานเถอะเปลี่ยนซื้อใหม่เป็นป้าควรซะบ่นี่สาวตุ้มนี่ <laughs> อิ้วเปลี่ยนซื้อเป็นป้าควรซะบ่นี่หือนะคือบ่กินก่อนจังคืนบ่ล่ะสาวตุ้มย่างมาตั้งแต่ซื้อกับข้าวก็เลยใส่โอกาสช่วงชุลมุนถือโอกาสช่วงชุลมุนขึ้นก็นะว่าสั่นย่างมาว่าสี่สิบห้านาทีย่างมาเบิ่งมาฮอดหันก็เลยย่างไปเลาะเบิ่งสวนว่าอั่นหาเทื่อฝนมันตกหันนะบัดนี้มันมีลมในจังหน่อยมาเช้านี้ย่านห้างนกมันย่านลูกนกมันตกลงมาไปเลาะเบิ่งหาเทื่อได้ช่วยด้วยเธอย่านแมวกินเธอลูกนกอันน้อยตัวอ่อนตัวจอยตัวว่าหันมีปีกมีหางน่ะนะย่านเธอหนาวก็สิเอาเธอมาอนุบาลไว้เฮือนปกติสาวตุ้มก็สิเฮ็ดแนวนั้นถือโอกาสช่วงชุลมุนไปตลาดนั่นแหละก็เลยย่างเลาะก็บ่เห็นมีนกตกลงมาดอกมาเช้านี่ก็ย่านมันตกเนาะก็เลยเลาะเบิ่งแล้วก็เลยว่าสิพ่วมสิไขปองเอี่ยมไขประตูเฮียนเข้ามาป้าควรพระทะเลมาก็เลยสวัสดีป้าควรก็เลยย่าวไปยาวไปนะคะยาวไปยาวไปนี่ล่ะไปน้ำบ่ไปน้ำอ้ายบ่นี่ล่ะก็เลยมาโสอยู่นี่ข้าวนึงกับพี่นางบัวหลวงกับอ้ายเสน่ห์กับมาดิแล้วก็ถ้าเว้นทั่วไทยมันก็มานี่ก็เลยโสกันนิดหน่อยเว้าก็เว้าขอ อันสาวตุ้มคนงามดีครับว่าสันเค้นดงหน้าหวามาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะท่องเที่ยวทั่วไทย เปตองว่าสันไม่ยังจังว่าเปตองมาเนี่ย เปตองเล่นเปตองที่สาวตุ้มบ่เล่นบ่เป็นแล้วเปตอง ดึกใส่แล้วมันบ่ถือไหมเค้นดงหน้าหวาเพิ่นก็สวัสดีป้าควรมาสันสาวตุ้มสิเปลี่ยนชื่อเป็นป้าควรนี่มันจังสิปังนะคะโบลัวบอกว่าเคนดงสวัสดีค่ะว่าซั่นนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยบ่ทันได้กินก็เลยว่าสิกินนี่ล่ะนี่ล่ะเศร้าเว้าจักหน่อยนี่ก็สิว่าจังไดจังหนึ่งก็ขอ ขอแรงคนดีให้คอยพี่บ้างเด้อตอนนี้ได้สิบแปดนาทีเหลืออยู่สองนาทีนาทีสิพอเศร้านาทีก็อยู่นำกันกับสาวตุ้มซะก่อนเด้อพี่น้องนะคะบัวหลวงสวัสดีครับจากแค้นดงหน้าหวาเนาะนะคะปะควนกับแค้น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 มาสั่น เอิ้นคักเอิ้นแน่ที่ปะควรแล้วสิบ่แลนหนีว่ะ <laughs> ผู้น่ะตั้งใส่เกิบสาวตุ้ม ย่ามสาวตุ้มสิออกมาทางนอกใส่เกิบแล้วก็ สิใส่เกิบก็ต้องนั่งตั้งเด้เพราะว่ายืนใส่บ่ได้แล้วเด้ซุมื้อกันนี่เด้แนวกิน ขนมปังข้าวจี่ ท่องเที่ยวดีครับประสั่น แล้วก็อันสิหลอดแหงเด้ เด้สิหลอดแหงสาวตุ้ม แล้วก็ ชีสเด้ แนวกิน แล้วก็แตงดองเด้แล้วล่ะแล้วแรง พากินมาแรงพุ่นละพุ่นน่ะโคกกับสากก็ยังค่ากันจู้รูอยู่พี่น้องสาวตุ้ม บ่แล้วเขาจี้ว่าซั่นแล้วคือเก่าบางคกกับสากสาวตุ้ม ค่ากันอีแม่ว่าอย่าเอาคกกับสากค่ากันว่าซั่นมาเช้านี่เมียนสิเอาใส่ในตู้ไว้ก็เลย ก็เลยบ่เมียนก็เลยบ่อันนี้ก็นี่ได้ข้าวจี้แล้วนั่นตัวขนมปังนี่แหละสาวตุ้มเอิ้นข้าวจี้ แล้วก็ชีส กินชีสฝรั่งมื้อเนี่ย แล้วก็ซีนหลอด ซีนหลอดหมูซีนหลอดฝรั่ง แล้วคือเก่าละ มาแล้วก็กินไหมตัวมาแรงพุ่น <laughs> นะคะ สากกับคอกของคู่กันแมนบ่ คกกับสากผัวกับเมียก็เป็นมวยคู่เอก ไข่คือกรรมการมาตีปากควนกับยิ้มยุ่มยุ่มมาได้เพิ่นน่ะ ได้เศร้าหน้าที่แล้วเด้สิอ่านอวยกินข้าวเด้บัดนี้ปากควนยกนิ้วโป้งมา นิ้วโป้งหยังล่ะปากควน เว้ยมันละหนาวก็ดอก หลายเนาะค่ากันอยู่เอาโลดโคกสาก <laughs> มีสากกับโคกลามาแต่เมืองไทยตั้งแต่ มาใหม่ๆได้สักใส่ได้สามสิบห้าสามสิบหกปีแล้วนักหนักโคกอ่างศิลา บ่กว้างบ่ใหญ่ดอก โคกนั่นแต่ว่าก็ ก็สร้างหัวมันเถาะจังซี่นะ พอได้ใช้เพิ่นให้อยู่มีผู้ให้ครกใหญ่อยู่แต่ว่าสาวตุ้มบ่เอามันใหญ่โพดมันบ่มีบ่อนไว้สาวตุ้มย้ายจากเรือนหลังใหญ่มาอยู่เรือนหลังน้อยเนาะแนวใดแนวใดมันก็เอาเจาะแอะแจะเนาะเพราะว่าหมากกะตางบ่หลายเด้บ่เมียฝรั่งเด้ก็ต้องเอาเรือนหลังน้อยค่าใช้จ่ายมันจั่งสิลดลงมาแหน่คันบ่ซั้นมันบ่ไหวมันสิตายเอาล่ะลูกก็เรียนหนังสือเนาะสาวตุ้มก็เลยแน่มาอยู่เรือนหลังน้อยเนาะอ้ายอ้ายเสน่ห์ให้ดอกกุหลาบสาวตุ้มตะบักสามดอกสมัครใจดีแท้พี่นางใจจะศูนย์ให้เล่าเด้อเล่าให้น้องให้นุ่งซื่อๆดอก <laughs> อ้ายเสน่ห์คนไข้แล้วแล้วก็สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดขอกเฮ็ดไปเบิ่งอันนี้อันนั้นให้หมู่ให้พวกไปที่เล็กจากหลอกเฮ็ดแนวกินได้อยากถ่าลูกตัวคำมาแรงมากเบิ่งสาวตุ้มทำงานเด้อ้ายเสน่ห์เพิ่นว่าเค้นครับเค้นครับว่าซั่นนะคะอ๋อหมอลำคณะนี้มันคือมากกขาวๆหลายแท้ผู้สาวหมอลำปินละเบิ่งอยู่เทิงฟ้าโอ้ยมีแต่ผู้ขาขาวๆแม่พี่น้องสาวหมอลำแหมพูดนะ เอ เค สายน้ำบัวหลวงเอากาแฟมาให้สวัสดีค่ะ เอ เค บอกว่าพี่สาวตุ้มสวัสดีค่ะว่าสันนะคะอีหยังว่างไหนเนี่ยเพิ่นคาบเพิ่นข้านพิมพ์ว่าสันโอ้ติเพิ่นข้านพิมพ์เดี๋ยวโอ้หูจักหมดกันอาข้างพิมพ์ เอ เค สายน้ำอย่าลืมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้สาวตุ้มเด้อเทื่อสาวตุ้มจื้อบ่ได้เด้อนะคะสาวตุ้มก็สิได้ไปหาเนาะเขียนไว้เนาะได้สักสองนาทีแล้วเด้ขอบคุณ เอ เค ขอบคุณป้าควนขอบคุณพี่นางบัวหลวงแล้วก็อ้ายเสน่ห์ขอบคุณทราเวลิ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใดอีกอ่าอืมผู้ใดละจื้อผู้ใดเค้นดงหน้าวานะคะที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวตุ้มเนาะบาทนี้บาทนี้ก็สิอ่านอวยหากินข้าวกินน้ำพี่เค้นเอากาแฟไปกินเด้อน้องเอเคสายน้ำเพิ่นเอากาแฟมาตอนนะคะป้าควนก็ส่งสติกเกอร์หัวใจเต็มหน้าสามดวงพุ่นเนาะมาให้สาวตุ้มไอ้เสน่ห์ก็ทักทายป้าควรเนาะคะนะคะอัน เอ เค สายน้ำประกาศหัวใจประคับประคองมาไอ้เสน่ห์ว่าบายบายเด้อว่าสั่น เอ เค ก็ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายสุขูสุคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าไล่หน้าเนาะสำหรับไล่นี้สาวตุ้มก็สิไปกินข้าวกินน้ำเทิงโต๊ะเทิงเตียงพุ่นเต็มอยู่จังเป็นหยังนะคะแล้วก็จังมาว่ากันใหม่เนาะนอนหลับจังว่าฝืนนอนตื่นจังเห็นหน้าถามมาฟังตอนหน้ากันยังสิกว้างกว่าหลังเนาะพี่น้องสำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วขอบคุณหลายๆขอบคุณอ้ายเสน่ห์พี่นางบัวหลวงป้าควร เอ เค อ่าเคนนะคะบายบายแล้วด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ